ทุกคนครับ ใช่แล้วครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะ ก็ตามนั้นแหละ ผมได้เปลี่ยนชื่อช่องไปนะกับปกช่อง และหลังจากนั้นนะ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปอีกเลยนะ เพราะว่าเรียนๆแล้วก็มีงานหัตถกรรมวิชาการเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรสักนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับผมหรอก แต่ว่าเป็นปัญหาสำหรับคนดูนะ เพราะไม่มีคลิปให้ผมลง ไม่มีคลิปให้คนดูดูนะ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มาแล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะ เออถ้าพูดถึงงานหัตถกรรมวิชาการก็เอารูปไปดูสักสองสามรูปแล้วกันนะ นี่แหละ เพลงอาจจะเปลี่ยนสักหน่อยนะทุกคน แล้วก็ไม่เป็นปัญหาหรอกนะ ก็ตอนนี้ผมก็ปิดเทอมแล้วนะ ก็มีเวลาลงคลิปมากขึ้นนะ บาย yeah.